ครึ่งปีหลังครึ่งปีทอง7ราศีนี้ที่ดวงจะรวยหนักเตรียมรับทรัพย์ได้จับเงินแสนเงินล้านท้ายปี หมายเหตุโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตคนเราบุญบารมีที่ทำมาไม่เท่ากันอาจจะไม่ตรงตามนี้กันทุกคนแม้เกิดวันเดียวกันปีเดียวกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีโชคจะโชคดีเหมือนกันแต่ควรหมั่นทำบุญสร้างกุศลกันให้มากๆฟังแล้วดีมีกำลังใจแชร์ไปเป็นกุศลเผื่อเพื่อนๆที่เกิดราศีเดียวกับท่านจะได้ฟังไปด้วย ดูดวงแบบจัดหนักจัดเต็ม7ราศีนี้จากนี้จะเป็นครึ่งปีหลังครึ่งปีทองที่จะมีโชคใหญ่เข้ามารับเงินก้อนโตได้โชคลาภรับทรัพย์มีดวงเป็นเศรษฐีปลายปีมีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรวยทรัพย์รวยเป็นแสนเป็นล้านจะมีราศีใดบ้างนั้นไปฟังกัน 1. ท่านที่เกิดราศีเมษ ชาวราศีเมษดวงชะตาชีวิตท่านจะดีจะร้ายยังไงตัวท่านเองเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้อ่อนแอหรือจะเข้มแข็งที่จะทำให้สามารถผ่านเรื่องทุกอย่างไปได้ยิ่งท่านเข้มแข็งขยันอดทนทำกินก็จะมีรายได้พิเศษเข้ามามากและได้รับความสำเร็จและหลังจากนี้ครึ่งปีหลังครึ่งปีทองดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือในด้านต่างๆจากผู้ใหญ่ที่เห็นแววเราจะเข้ามาคอยช่วยท่านในเรื่องต่างๆและดวงท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงหากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่มาเร่ขายใกล้ร้านสะดวกซื้อร้านมินิมาร์ทลองดูไว้สักใบดวงท่านก็มีเกณฑ์สูงที่อาจจะถูกรางวัลหลักแสนหรือเลข7หลักมาช่วยปลดหนี้สินแถมได้ซื้อของที่อยากได้มานานสมใจได้อีกด้วย 2. ท่านที่เกิดราศีธนู ชาวราศีธนูดวงชะตาท่านที่ผ่านมามักจะเจอแต่คนที่ไม่จริงใจซะเป็นส่วนใหญ่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างทำดีกับใครอีกฝ่ายก็มักไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งน้ำใจสักเท่าไหร่มักเจอแต่คนที่เข้ามาเพื่อหวังขอแต่ความช่วยเหลือแต่พอยามเราเดือดร้อนก็มักจะพึ่งพาคนเหล่านั้นไม่ได้เลยแต่หลังจากนี้ไปครึ่งปีหลังครึ่งปีทองดวงชะตาชีวิตท่านจะได้พบมิตรที่ดีมีความจริงใจเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแถมท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชครวยท้ายปีหากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่มาเร่ขายใกล้วัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้ลองสุ่มหยิบซื้อสักใบดวงท่านก็มีเกณฑ์สูงที่อาจจะถูกรางวัลหลักแสนหรือไปจนถึงหลักล้านมีเงินเอาไปใช้หนี้ใช้สินชีวิตไม่ต้องติดค้างเจ้าหนี้อีกต่อไป 3. ท่านที่เกิดราศีตุลชาวราศีตุลดวงชะตามักจะเจอแต่คนที่เอาเปรียบอยู่บ่อยครั้งและด้วยความสามารถของท่านที่โดดเด่นให้ระวังเพราะจะมีคนอิจฉาท่านให้ระวังรอยยิ้มยิ้มให้แต่ข้างใน ในใจคิดร้ายหรือไม่เราไม่รู้ อาจเอาท่านไปพูดไม่ดีลับหลังได้ แต่หลังจากนี้ครึ่งปีหลังครึ่งปีทอง ชีวิตของท่านจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แถมท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค หากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่มาเล่ขายตามตลาดนัดในช่วงเย็น ลองหยิบซื้อไว้อย่าโลเล ดวงท่านก็มีเกณฑ์สูงที่อาจจะถูกรางวัลใหญ่ เอาเงินนั้นไปตั้งตัว ปลดหนี้ปลดสินได้เลยทีเดียว 4. ท่านที่เกิดราศีมีน ชาวราศีมีนตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมา มีมรสุมเข้ามาในชีวิตมากมายหลายเรื่อง ทั้งในเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือแม้กระทั่งความรักที่มีปัญหา ต้องคนเข้าใจกันเท่านั้น ถึงจะร่วมฝ่าฟัน ร่วมกันแก้ปัญหาอุปสรรคไปได้ การเงินก็หมดไปกับการใช้จ่าย จ่ายไปกับหนี้สินที่สะสมมานาน ทำให้เงินขาดมือชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่บ้าง แต่หลังจากนี้ไป ครึ่งปีหลัง ครึ่งปีทอง ชีวิตของท่านจะค่อยๆดีขึ้น จะพบทางออกในการแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ ดวงชะตาชักนำแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิต งานรุ่ง เงินก็เริ่มเก็บได้เป็นกอบเป็นกำ แถมท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค หากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่มาเล่ขายตามหน้าวัดต่างๆ ให้สุ่มซื้อไว้อย่าโลเล ดวงท่านก็มีเกณฑ์สูงที่อาจจะถูกรางวัลใหญ่ หลักแสนไปจนถึงหลักล้าน รวยท้ายปี เอาเงินนั้นไปตั้งตัว ปลดหนี้ปลดสินได้เลย ใครคิดจะออกรถใหม่ก็สมใจปรารถนา 5. ท่านที่เกิดราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนมักโดนมรสุมชีวิตถาโถมใส่เป็นชุดมาหลายปีแล้ว ถึงไม่ไหว ก็ยังต้องบอกตัวเองว่ายังไหว เพราะชีวิตต้องสู้ต่อไป ต้องดำเนินต่อไป ยังมีคนข้างหลังที่ต้องดูแล แต่ในช่วงครึ่งปีหลัง 2563 นี้ ถือว่าเป็นช่วงที่ดี ครึ่งปีหลัง ครึ่งปีทอง ที่จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ดวงชะตาท่านจะมีแต่เรื่องที่ดีบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งเป็นไปตามที่ท่านได้เคยอธิษฐาน หรือเคยขอพรไว้ และท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค การเสี่ยงดวง หากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่มาเล่ขายในช่วงสายไม่เกินเที่ยง ลองสุ่มหยิบซื้อไว้สักใบ ดวงท่านก็มีเกณฑ์สูงที่อาจจะถูกรางวัลใหญ่หลักล้าน เอาเงินนั้นไปตั้งตัว ปลดหนี้ปลดสิน ลาขาดเจ้าหนี้ไปเลย 6. ท่านที่เกิดราศีกุม ชาวราศีกุม ดวงชะตาท่านหนักมาตั้งแต่ปี 62 แล้ว ลากยาวมาถึงปี 63 ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ หรือความวุ่นวายมากสุดๆในช่วงที่ผ่านมาเลยทีเดียว ฉะนั้นอย่าไว้ใจใครให้มาก โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทอง แต่หลังจากนี้ไปครึ่งปีหลังครึ่งปีทอง ชีวิตท่านที่เคยติดขัด มีอุปสรรคไม่ราบรื่น หลังจากนี้จะผ่านมันไปได้ จะหายใจได้คล่องขึ้น แถมเงินทองก็ยังราบรื่นดีขึ้นมาก ท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค การเสี่ยงดวง หากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่เรียกให้ท่านเลือกดู ให้สุ่มหยิบซื้อสักใบ ดวงท่านก็มีเกณฑ์สูงที่อาจจะถูกรางวัลหลักแสนไปจนถึงหลักล้าน มีเงินไปซื้อรถซื้อบ้านได้สบายๆ ดวงเศรษฐีจับช่วงปลายปีกันเลยทีเดียว และสุดท้าย 7 ท่านที่เกิดราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาในครึ่งปีหลังนี้สำหรับท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องหรือต้องติดต่อกับหน่วยงานราชการจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีแม้กระทั่งการค้าการขายหรือประกอบกิจการต่างๆก็จะดีด้วยเช่นกันและหลังจากนี้ครึ่งปีหลังครึ่งปีทองชะตาชีวิตมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอุปถัมภ์จากคนสูงวัยสูงอายุเข้ามาเอ็นดูเข้ามาช่วยเหลือทั้งในด้านการงานและในด้านต่างๆแถมท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคหากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่มาเลขขายในช่วงเย็นตามสวนสาธารณะตามสถานที่พักผ่อนหย่อนใจลองหยิบซื้อสักใบดวงท่านก็มีเกณฑ์สูงที่อาจจะถูกรางวัลใหญ่6หลักถึง7หลักมีเงินก้อนโตเก็บไว้ในบัญชีมีเงินปลดหนี้ปลดสินจนหมดได้เลย ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตโชคลาภมีมามากมายด้วยเทอญ